นี่เหรียญบาท เหรียญบาทขององค์เสด็จรเก้า ด้วยความที่ ศรัทธาต่อองค์ท่าน อาจารย์ก็จะเก็บเอาไว้ เนี่ยนะ เหรียญหนึ่งบาท สองพันห้าร้อย ห้า ก็มี มีบ้างนะ เนี่ย สมัยเป็นเด็กบ้าง สมัยเป็นเด็กนี่ เตี่ยก็พ่อผมก็จะเจาะมีห่วงให้ นี่นะ เจาะห่วงให้แขวนเลย นี่สมบัติ ติดตัว ถึงแม้ว่าท่านจะ ให้ไว้นานแค่ไหนก็ ไม่ทิ้ง ของเก็บครับ เห็นไหม นี่นี่นี่เป็นเหรียญหนึ่งบาท สมัย สมัยก่อน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะ นี่ด้วยความที่ ความที่ชอบ แล้วก็รักเป็นการส่วนตัว อันนี้เห็นความแตกต่าง กับเหรียญอื่นไหมครับ เห็นไหมเหรียญนี้ อ่าถ้าคนไหน เป็นนักสะสมเป็นนักเก็บอยู่แล้วก็จะเห็นความแตกต่าง ส่วนมากเหรียญห้าที่อยู่ตามท้องตลาดก็จะเป็น แบบเดียวกันอ่า แต่ก็จะมีแตกต่างอยู่ มีไม่กี่เหรียญแล้วครับ อันนี้เป็นเหรียญห้าบาท ครุฑ นะ ด้วยความที่ชอบแล้วก็เก็บไว้สะสมเอาไว้ ครับ นี่นะ ครับ ก็จะแตกต่างกัน สองพันห้าร้อย นี่นะแตกต่างกันไหมฮะเห็นความแตกต่างกันไหม อ่า อันนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้านะ แต่ทั่วไปนี่ก็จะเป็น สองพันห้าร้อย สิบ เท่าไหร่นะครับ อ่า สองพัน ยี่สิบ นี่นะ ยี่สิบสองก็ตาม ตามที่กรมธนารักษ์ทำออกมาก็จะมี อพอเงิน ก็จะเป็นระเบียบของทางฝั่ง กรมธนารักษ์ที่เขาทำ จะทำออกมาเป็นรุ่นๆ สองพันห้าร้อย อ่า นี่ครับแต่ว่าที่ที่แปลก คือเหรียญนี้ นะครับคือเหรียญนี้ไม่ได้ล้างเลยครับคราบ ยังเหมือนเดิม มีเหรียญห้า ครุฑเดิม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับยี่สิบห้า ครับนี่ฉลองกรุงพอดีนี่เสด็จ ก็จะมีหลากหลายครับก็ นี่คือเหรียญ ที่อาจารย์สะสมเอาไว้ ความที่ เป็นบุคคลต้นแบบ เป็น ปูชนียบุคคล เป็น ตอนนี้เราก็ ไม่เสื่อมคลายนะ ความรักความ เห็นไหมหนึ่งบาท อันนี้เป็นเหรียญ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญห้าสิบตังค์ที่อาจารย์เก็บไว้ เหมือนกัน นะ ครับ นี่คือเหรียญ ครับมีโอกาส เดี๋ยวอาจารย์จะ ทยอยให้ ออกมาให้ชมกัน ครับแบ่งปัน นี่นะสมัยก่อน เหรียญใหญ่ห้าบาทนี่ก็จะใช้ ใช้ เยอะพอมาณวันหนึ่งที่ ไม่ใช้เลย ทาง ราชการก็จะให้เอาเงินที่ เราไม่ใช้แล้วไปแลกกับเงินใหม่ ก็ทำให้ทุกคนก็ต่างที่อยากจะได้เงินใหม่ แต่อาจารย์ก็เลือกที่จะเก็บครับเก็บ เก็บ อ่าพอณวันหนึ่งเราก็จะมาเห็น ว่าสิ่งที่เราสะสมสิ่งที่เราทำมาเนี่ยเกิดประโยชน์ยังไงบ้าง นี่นะ ความหลากหลาย อ่า เนี่ยอาจารย์ ครับเนี่ยแขวนมาตั้งแต่เป็นเด็กเลย พ่อกลัวทำหายก็ มันก็เจาะ อันนี้น่าจะเป็น สมัยโน้นนี่ก็เจาะ เจาะตะปูหรือเจาะอะไรผมจำไม่ได้แล้วฮะอันนี้ผมมาย้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะให้รูมันใหญ่ขึ้น ก่อนไม่ใช่รูแบบนี้ นี่นะ นี่เลย อืม ครับ โอเคครับทุกคน